สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่องไม้ไม้ทุกคนมาอีกแล้วนะครับ
ไม้มา
กับการ reaction นะครับ ตัวซีรีส์เองนะครับ กับเป็น Official Trailer The Boy Next World นะครับ ซีรีส์คนละกาลเวลานะครับ ก็เป็นการกลับมาของบอสกับโนอึล
เออ บอนโนเอิน
คือเราเคยติดตามผลงานน้องไปแล้วแหละ ตั้งแต่ที่เล่นเรื่องบรรยากาศรักโนอะแต่ไม่ได้ทำ
ครับ
reaction ช่องพี่อ้อมได้ทำไหม
ไม่ได้หลังเหมือนจะทำจำไม่ค่อยได้ละน่าจะทำทั้งสองคู่เลยทุกคน
อืม นะเออไปตามดูได้ทุกคน
เออไปตามดูได้ที่วันวาย Channel นะจ๊ะ
ใช่ คือแบบก็ไม่ได้เห็นผลงานบอสกับโนอึลมาสักพักแหละ ก็เลยแบบว่าเอออยากกลับมาดูผลงานน้องๆมั่งนะจ๊ะ เพราะรู้สึกว่าน้องก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจใน
น่ารัก
ใน
อืมเคมี
สายวายใช่เคมงเคมีเอ่ยทุกคน
แล้วดูจากชื่อเรื่องเอาเอาออกตัวก่อนไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทุกคนไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลยเลยรู้ว่าแน่ๆก็คือพี่เมเม่แต่งแน่ๆมาจากนิยายตัวเองแน่ๆแหละ
อืม
แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่เท่าที่เดาจากชื่อเรื่องก็คือคนละกาลเวลาต้องมีการย้อนอดีตหรือ
ย้อนย้อนไปย้อนมาใช่
อะไรแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดู Official Trailer กันเนาะ
เกี่ยวกับ timing เวลาใช่ว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคน
ครับ
ก็ออกตัวเลยว่าพวกเราสองคนไม่รู้อะไรเลยเนาะก็เป็น first impression เลยในการนี้ก็คือ
จริง
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 ทุกคนมันจะเป็นตอนแรกที่เขา on เนาะทุกคนเราก็จะลงก่อนที่เขาจะ on เนาะทุกคน ถ้ากระแสตอบรับหรือเวลาว่างๆที่เรามีพอที่จะแวะมาทำได้เดี๋ยวเราจะทำให้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจะพัน
ฝากด้วยค่ะ
sub แล้ว
ดูกระแสนี่แหละจากคลิปนี้
ใช่
ถ้ามีคนรอเยอะๆ ก็อาจจะมีแรงจะทำไง
ใช่จริงทุกคนก็
ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆ ของบอนโนอึนนะคะ
ของ ใช่ครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมา sub มาคอมเมนต์พูดคุยมาอวยน้องๆได้นะทุกคนไปไปดูกันเลย
เออ ไปดูกันเลยจ้าเฮ้ยเด็กๆน่ารัก
พี่เซอร์เคยคิดไหมว่าถ้ามีโลกที่เราไม่รู้จักกัน มันจะเป็นยังไง
อืมโอ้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 อืม
ผู้สวยแล้ว สายแล้ว วันเนี้ยเราตื่นสายอ่ะ แล้วเราก็หากางเกงในน้ำโชคไม่เจออ่ะพวกลูกพ่อไปไหนเนี่ย โดนพี่วินโกงค่ามอไซค์อีกอ่ะ
หกสิบบาทครับ
ปกติสี่สิบไม่ใช่เหรอพี่
จ่ายไม่จ่ายอ่ะ
ก็วันนี้เทพผู้พิทักษ์ของผู้อาจจะป่วยหน่อยก็ได้นะ
ไม่ใช่ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหรอกนะ
อืมโอ้
คุณเป็นใครอ่ะ ครูเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานไหม
อืม
ถ้าพี่บอกว่าเราเป็นแฟนกัน
แล้วหล่ออะไรขนาดนั้นนะ
บอสหล่อขึ้นเยอะมาก
ครูจะเชื่อพี่ไหม วันนี้ฟ้าสวย อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับมึงก็ได้นะ
นี่คือก็ตกตกนะ
พี่เซอร์มาดักรอเอาของมาให้ผู้เนี่ยนะ
ถ้าอยู่ๆมีคนมาบอกมึงว่าเขามาจากโลกคู่ขนานอะมึงเชื่อปะแล้วเขาก็รู้หมดเลยนะเว้ยว่ามึงอยู่ห้องไหน
อื ม
มึงชอบกินอะไรตอนเช้า แต่กูกับเขาไม่เคยโคจรมาเจอกันเลยนะเว้ย มึงไม่เคยเจอเขา หรือมึงไม่ได้สังเกตเขากันแน่ ผมกับพี่เนี่ยนะเป็นแฟนกัน
อุ้ย บอลหล่อมาก
เฮ้ย ตั้งแต่มึงฟื้นมาเนี่ย มึงก็จะบอกว่ามึงเป็นแฟนกับน้องที่ชื่อพู่กันอะทั้งที่ความจริง มึงไม่เคยคุยกับน้องด้วยซ้ำนะเว้ย
ถ้าที่นี่น้องไม่รู้จักกู กูจะเริ่มใหม่ พี่ขอจีบผู้นะครับ
อืม
โลกคู่ขนาน
เนินน่ารักมากยิ้มแบบสดใสอะ
พี่ดีใจนะ ที่ผู้ยอมให้เรามาทำความรู้จักกัน แบบนี้
อุ๊ย
เออมีคู่รองมีคู่รองกลัวมากเลยล่ะเขาถ้าเขาจะกลับไปล่ะหรือยังไง
เออ
พี่เซอร์สัญญากับผู้ได้ไหมว่าพี่เซอร์จะไม่ไปไหนอะ
มันจะเศร้านะ
จริงโอ้
แซ่บเสมอมาตลอดไป
ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
ลายเซ็นพี่เมย์จริง
ๆเนี่ยไง
นี่ไง
ผู้ขอเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้เลยพี่เซอร์ พี่ต้องกลับไป กลับไปหาผู้กันคนนั้น ผู้รักพี่ไม่ได้อะ
อืม
ผู้ห้ามรักพี่ ไม่พี่เซอร์ไม่เอาแบบนี้ อย่าทิ้งผู้ไปเลยนะ คุณเป็นใคร
โอ้ my god
กูน่าจะพูดไปตรงๆว่ากูรู้สึกยังไงกับเขาอะถึงตอนนี้พี่เซอร์จะไม่ใช่พี่เซอร์คนนั้นของผู้แล้วอะแต่ฝากบอกคนที่ผู้รักหน่อยว่า ผู้รักพี่เซอร์นะ
โอ้ลูก
โอ้โห
วิ่งมาเดี๋ยวนี้ภาพสวยมาก
เนาะ
ภาพสวยเนาะ
อ้าวสโอ้
The Boy Next World
เลิกกันอะไรนะ
ว้าวทำภาพตรงนี้ดีอะ
รู้สึกไงบ้างล่ะ ที่ได้เห็นอนาคตที่ต่างออกไป
เลิศ
แล้วลุคนี้บอดี้มากลุคดำ
จริงแบดเวอร์
จะเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าว่าโล กใบนี้มันไม่ได้มีใบเดียว
เพลงเพราะมากเลย้อะว้าว
โอ โอ้น่าสนใจนะทุกคนน่าสนใจมากๆจริง
พล็อตน่าสนใจนะพล็อตน่าสนใจนะเอาจริงซีรีส์วายช่วงนี้ย้อนเวลาเยอะอยู่แต่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ยังมีความแปลกใหม่
จริง จริงจริง
ที่น่าติดตามอ่ะ
คือน่าจะต้องแบบเสียน้ำตา
อืม เซอร์
ต้องแบบใช้ความคิดในระดับหนึ่งเลยแหละทุกคนเพราะเรารู้สึกว่ามันมันกลับไปกลับมาเนอะทุกคน
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าตัวนักแสดงเองก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีในเวอร์ชันที่เป็น Official Trailer นะที่เราได้ดูแค่ช่วงประมาณ
จริง
4 นาทีนี้เนอะทุกคน
มันต้องทำให้เรารู้สึกว่าตอนนั้นแตกต่าง อันนี้คือเซอร์ไหนผู้กันไหน
อืม ใช่
มันต้องมีความที่แตกต่างกัน เออ แล้วการสไตล์การเล่าเรื่องด้วยที่มันจะต้องทำให้เราเคลียร์ว่าตอนนี้เราอยู่ที่
ที่โลกไหน
โลกไหน แล้วไม่ทำให้เราสับสน
จริงทุกคน
ซึ่งก็น่าจะเป็น challenge ใหม่ๆของ MeMindY
จริง
ซึ่งเขาก็ทำมาหลายแนวมากๆแล้วแหละทุกคน
เออ นี่นี่ก็รู้สึกว่าตัวไม่ว่าจะเป็นโลกไหนโลกหนึ่งอะตัว
อืม
character ของเราอะมันมันมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วมันมันไม่ได้เหมือนกันทุกหรอกในเวอร์ชั่นที่เป็นพี่เซอร์เองเนาะที่เขายังเล่าอยู่ว่า
อืม
คนที่ข้ามเวลามาก็คือแบบเป็นคนที่ดูทะนุถนอมคนนี้มากๆเลย แต่พออีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นดูรู้สึกแบบ bad bad ดูแบบยิงๆหน่อยอะทุกคนก็เหมาะกับ
อืม
character ของบอสดีด้วย
จริงนี่รู้สึกว่าโตขึ้นจากตอนที่ดูตอนนั้นมาก
บรรยากาศรักมากใช่
เออ ดูแบบเหมือนแบบก็เป็นอีกบทบาทหนึ่ง ซึ่งน้องสามารถทำให้เรารู้สึกว่าแตกต่างกัน
ที่น่าจะ จริง เป็นบทที่น่าจะท้าทายสำหรับทั้งคู่เลย แล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่ที่ลองแบบไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วย ก็อยากจะตาม
จริง
support น้องๆแหละทุกคนไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตาม ทุกคนก็
เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้มีโอกาสได้ทำไหมเพราะเรื่องกฎอะไรต่างๆ
จริง
ด้วย เรายังไม่รู้เลยว่ามันสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนเนาะทุกคน
แล้วก็ดูกระแสของทุกคนด้วย
ใช่ว่าจะมีกระแสต่อรู้สึกว่า
ถ้ามันเงียบก็คือเราทำ react ก็จะเหงามาก
ใช่
ก็คิดว่าแบบ
มันก็จะไม่มีคนมาเมนพูดคุยแล้วคนดูไงทุกคน
ใช่ มันก็จะเหงาไง
มันมันค่อนข้างใช้เวลาเลยนะในการทำ react แต่ละเรื่องแต่ละตอนอะไรเงี้ยทุกคนก็แค่อยากมีคนมา support แหละมาดูมาให้กำลังใจหรือมาแค่กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นิดๆหน่อยๆเป็นสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เราก็พอใจแล้วแค่นั้น
จริง ใครหวังมาดูคลิปนี้ ไม่ใช่หวังหลงมาดูคลิปนี้
ใช่
นะคะ ก็ฝากด้วยสำหรับคู่ของ
ฝากด้วย
bossnoeul เนาะ
ใช่ มาให้กำลังใจ support มาอวยน้องกันเยอะๆ ถ้ากระแสตอบรับใน Official Trailer นี้ดีนะ ทุกคนเราจะทำให้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ฝากด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย